Sometimes this house feels like a prison that I just can't leave behind. There's so many rules I gotta follow, 'cause you can't let go. I don't want.
แนวคิดของ Money Expo ครั้งที่ 13 ที่ใช้คำว่า Money Carnival หรือสีสันเงินตรา ผมเชื่อว่าหมายถึงการที่เราจะนำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆ มาเสนอต่อประชาชนให้เข้าใจอย่างทั่วถึง ก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าในปีนี้จะเป็นปีที่ Money Expo ประสบความสำเร็จ อย่างที่สุดอีกปีหนึ่ง
To run away, and you won't be there to say I'm not allowed to. One day.
ในงาน Money Expo ของ ALife นะครับคอนเซปต์ของเราคือ A Wow Full Land นะครับ Wow แปลว่าตื่นตาตื่นใจนะครับ Full แปลว่าเต็ม Land แปลว่าดินแดนนะครับเพราะฉะนั้นโดยคอนเซปต์ของเราเองเนี่ยพยายามที่จะให้ สอดคล้องไปกับคอนเซปต์ของงาน Money Expo ซึ่งเขาบอกเป็นสีสันแห่งเงินตรา ผมอยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ อาจจะไม่มี plan ที่จะมาซื้อแต่มาเยี่ยมชมนะครับ มาแวะมาทำความรู้จักนะครับ ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยว่าวิวัฒนาการทางการเงินเนี่ยไปถึงไหนแล้ว นั่นเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 เองเนี่ยผมอยากจะเรียนเชิญ คืออย่างในกรณีของบูธ ALife เองเนี่ยเรามีที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ เป็นนักวางแผนการเงินส่วนบุคคล ซึ่งมาคอยให้บริการฟรีกับทุกท่านนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ท่านสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะครับ เล่าแสดง ชี้แจงถึงความต้องการของท่าน การวางแผนการเงินหรือไลฟ์สไตล์ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ จะให้คำแนะนำแล้วก็สามารถจะช่วยกำหนดแนวทางในการวางแผนการเงินให้กับท่านได้เช่นเดียวกันครับ
'Cause we're not the same, and you can't do nothing. You can.